ถ้าเกิดเราจะพูดถึงบ้านที่อยู่ใกล้สนามบินนะครับรถไฟฟ้านะครับผมแนะนำที่หลังนี้นะครับหมู่บ้านศรีกาญจน์สรงประภานะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนสรงประภานะครับอยู่ใกล้กับสนามบินดอนเมืองนะครับแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดงประมาณสัก2กิโลนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดภายในตัวบ้านกันนะครับว่าตัวบ้านเป็นยังไงนะครับมีรายละเอียดเนื้อที่นะครับข้างในสภาพเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันไปดูครับสวัสดีครับพี่เปียก Winner Estate Plus อสังหา5ดาวอสังหาดีๆราคาโดนๆวันนี้เราพามาพบกับบ้านเดี่ยวหลังมุมโครงการศรีกาญจน์สรงประภาดอนเมืองนะครับเดี๋ยวบ้านหลังนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้างนะครับฝากติดตามดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็ท่านที่เข้ามาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เพื่อไม่พลาดอสังหาดีๆราคาโดนๆนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านหลังมุมนะครับแล้วก็ติดถนนเมนด้วยนะครับถนนเมนเนี่ยกว้างประมาณสัก 13-14 เมตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นการจอดรถ ของบ้านหลังนี้ สะดวกสบายมากๆนะใครไปใครมานี่จอดรถหน้าบ้านได้ส่วนในตัวบ้านเนี่ยครับที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยเป็นที่จอดรถนะครับยาวตั้งแต่ตรงนี้นะครับเข้าไปถึงตัวบ้านแล้วก็เลยไปถึงตรงครัวนะครับที่เป็นครัว ที่2นะครับที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยน่าจะจอดรถได้ประมาณสัก5คันด้วยซ้ำนะครับเนี่ย ที่จอดรถเนี่ยแบบสะดวกสบายมากๆครับตอนนี้ผมเข้ามาในจากประตูหลักของตัวบ้านเราก็จะมาเจอนะครับห้องโถงตรงนี้นะครับห้องโถงตรงนี้ก็มีความกว้างมากๆนะน่าจะประมาณสัก5 คูณ 6 เมตรอะไรประมาณนี้นะครับก็พื้นที่ตรงนี้จะทำเป็นห้องรับแขกก็ได้นะครับหรือว่าห้องนั่งเล่นดูไว้ดูทีวีก็ได้นะครับแล้วพอถัดจากห้องนี้นะครับพอเราเดินเข้าไปเนี่ยในฝั่งนี้ขวามือเนี่ยที่มีประตูกระจกอยู่เนี่ยนะครับเราสามารถเดินเข้าไปในห้องโถงหรือว่าตัวบ้านหลักอีกหนึ่งห้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาจากห้องโถงที่1นะครับที่เป็นห้องแรกที่เข้ามาตรงนี้จะเป็นโซนของตัวบ้านเป็นห้องโถงที่2นะครับ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับมันมีพื้นที่ในตัวบ้านเนี่ยกว้างมากๆนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยยังมีพื้นที่ ที่ทำเป็นแนวทางเดินนะครับเดินทะลุสวนด้านหน้าบ้านกับสวนหลังบ้านไว้ด้วยนะครับอันนี้เราอยู่ในห้องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูห้องนี้นะครับจากมุมทางฝั่งนี้นะครับแล้วก็มุมทางด้านหลังนะครับเราจะเห็นความกว้างนะครับและในชั้นที่1เองก็จะมีห้องน้ำอยู่2ห้องน้ำนะครับก็คือห้องน้ำที่ใช้ห้องน้ำรับแขกนะครับ ตรงนี้นะครับเรามองนะครับมาจากด้านหน้าบ้านมาในโซนของหลังบ้านเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยก็จะเดินทะลุไปนะครับจะเป็นส่วนของการต่อเติมนะครับที่เป็นห้องนอนชั้นที่1ข้างหลังอีกนะครับมุมนี้เองขวามือเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำของชั้นที่1นะครับแล้วก็โซนถัดไปอันนี้ต่อเติมไว้พิเศษนะครับที่จะไปห้องนอนด้านหลังนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเห็นฝั่งนี้นะครับขวามือของผมตรงนี้หรือถ้าเกิดว่าเรามอง เดินเข้ามาในตัวบ้านอยู่ซ้ายมือเนี่ยเป็นโซนของห้องครัวนะครับ เดี๋ยวเราจะดูห้องนอนด้านหลังนะครับ ดูห้องนอนชั้นที่ 2 แล้วก็ออกมาดูในโซนของที่เป็นโซนครัวนะครับ ตอนนี้ผมเดินถัดมานะครับ จากโซนของตัวบ้านด้านหลังเนี่ยเป็นการต่อเติมพิเศษเอาไว้นะครับ ประตูที่ผมเปิดเอาไว้เนี่ยเป็นประตูที่สามารถเปิดทะลุออกไปพื้นที่สวนด้านหลังนะครับ ที่มันเชื่อมต่อกันมานะครับ ก็คือเป็นห้องนอนชั้นที่1นะครับ ห้องนอนชั้นที่1เนี่ยข้อดีก็คือว่าบานกระจกตรงนี้นะครับ น่าจะสูงประมาณสัก 2 เมตรนะครับ เป็นบานหน้าต่างกระจกที่มีความกว้างมากๆ แล้วตัวห้องนอนเนี่ยก็จะมีความกว้างประมาณสัก 5 เมตร คูณสัก 6 เมตรนะครับ ก็เป็นห้องนอนใหญ่วางเตียง master bedroom ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยตรงบริเวณห้องนอนชั้นที่1เนี่ยมันจะมีประตูนะครับ สามารถเชื่อมต่อไปทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีห้องน้ำนะครับ บ้านนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูชั้นที่2นะครับ เราติดตามขึ้นไปดูชั้นที่2ครับนี่ผมอยู่ในชั้นที่2แล้วนะครับ ชั้นที่2เนี่ยมีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้นะครับด้านหลังผมตรงเนี้ยที่ผมจับอยู่เนี่ยก็คือเป็นห้อง master bedroom นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นห้องนอนที่2นะครับ แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นห้องนอนห้องที่3พร้อมกับห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้อง master bedroom ก่อนครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในห้อง master bedroom นะครับ ห้อง master bedroom เนี่ยจะมีความกว้างครึ่งหนึ่งของตัวบ้านเลยนะครับ ก็น่าจะประมาณสักเสาเนี้ยน่าจะประมาณสัก5เมตรหรือเปล่า 4-5 เมตรนะครับ แล้วก็มีความกว้างแบบนี้นะครับ ยาวไปถึงข้างหลังบ้านนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่คือห้อง master bedroom แล้วก็ฝั่งเนี้ยของตัวบ้านนะครับ ข้อดีก็คือมันติดพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะครับ เป็นสนามซึ่งทำให้บ้านหลังนี้อยู่ใกล้กับสนามอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ผมพาเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้เองก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ เป็นห้องน้ำด้านหลังนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในห้องนอนห้องที่2แล้วนะครับ ห้องนอนห้องที่2เนี่ยจะมีความกว้างประมาณ4เมตรนะครับ ยาวก็น่าจะประมาณสัก5เมตรนะครับ วางเตียง king size ได้สบายๆเลยนะครับสำหรับห้องนอนห้องที่2บนชั้นที่2ครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่3เพิ่มเติมนะครับ นี่คือห้องนอนห้องที่3นะครับ ห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนโล่งๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ด้านหลังผมนะครับ ตรงนี้เราจะเปิดไปในโซนของครัวนะครับ ซึ่งครัว ตรงนี้ก็จะมีครัวทั้งครัวด้านในบ้านนะครับ ก็คือครัวที่1แล้วก็มีครัวที่2ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูในครัวกันครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในครัวแล้วครับ ในโซนครัวตรงนี้น่าจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณสัก 3-4 เมตรนะครับ ยาวมาตรงนี้เองเนี่ยผมว่าก็น่าจะประมาณสัก7เมตรนะครับ ตรงครัวตรงนี้เนี่ยจะมีซิงค์ล้างจานนะครับ มีเคาน์เตอร์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีบริเวณนี้น่าจะเป็นมุมที่แบบใช้ทำอาหารนะครับ เพราะว่ามีเครื่องดูดควันอยู่ด้วยนะครับ นี่คือครัวภายในห้องครัวห้องที่1นะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เองเนี่ยที่เปิดหน้าต่างไปเราจะเห็นครัวอีกครัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นครัวที่2นะครับที่อยู่ด้านหน้า ถามว่าครัวที่2มันดียังไง ครัวที่2เนี่ยน่าจะดีตอนที่แบบถ้าเกิดเราทำอาหารที่มีกลิ่นหน่อยนะครับ เราก็แยกไปทำข้างนอกก็ได้ หรือเราทำปลาของที่มีกลิ่นคาวอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้างนอกเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งครัวนะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูในโซนของพื้นที่ด้านหลังห้องด้านหลังเพิ่มเติมกันนะครับ ตอนนี้ผมออกมานะครับห้องที่เชื่อมต่อกับห้องนอนชั้นที่1เนี่ยก็จะเป็นห้องเหมือนกับห้องทำงานหรือว่าห้องทำการบ้านของลูกๆได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ห้องที่ประกอบด้วยบานกระจกขนาดใหญ่นะครับในทุกๆด้านเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นห้องที่นั่งทำงานห้องที่มาเก็บของหรือว่าห้องที่แบบเป็นห้องทำการบ้านของลูกๆเนี่ยก็จะถือว่าเหมาะมากแล้วก็ประตูเนี่ยเขาสามารถแบบเปิดได้เข้าได้ทั้งสองฝั่งของบ้านนะครับก็คือเข้าทางข้างบ้านฝั่งนี้ได้ที่เดินจากห้องครัวมาก็มาเปิดประตูฝั่งนี้นะครับเข้าในห้องนี้ได้หรือว่าถ้าเกิดเป็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นประตูที่เปิดออกไปเพื่อที่จะเดินเข้าไปในพื้นที่สวนนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีประตูนะครับบานเลื่อนนะฮะ สามารถเปิดนะครับแล้วก็เดินไปทะลุพื้นที่สวนด้านหลังได้นะครับ เนี่ยผมเดินออกมาพื้นที่สวนนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนะครับก็จะมีโต๊ะ หนึ่งชุดนะครับที่เป็นโต๊ะไม้นะครับ แล้วก็มีต้นมะม่วงนะครับ ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นละมุดนะครับที่ผมบอกว่าดกมากๆนะครับยังมีลูกอยู่เลยครับ โซนข้างหลังบ้านนะครับมันก็ยังมีพื้นที่ห่างจากกำแพงอีกประมาณ 4-5 เมตรเลยนะครับก็กว้างมากๆครับ ตรงนั้นหน้าบ้านนะครับตรงนี้บ้านหลังนี้เนื่องจากว่ามันติดกับพื้นที่ของพื้นที่ส่วนกลางด้านฝั่งข้างๆเป็นสนามอยู่แล้วหน้าบ้านเราก็เลยปลูกต้นไม้นะครับที่เป็นต้นไม้ใหญ่มันทำให้ตัวบ้านร่มรื่นนะครับแล้วก็ช่วยให้ตัวบ้านเนี่ยเรานั่งอยู่หน้าบ้านเองเนี่ยก็ร่มรื่นด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีทั้งต้นมะม่วงนะครับต้นขนุนแล้วก็ต้นมะเฟืองแล้วก็ต้นทับทิมนะครับพร้อมกับศาลานะครับแต่ศาลาเนี่ยเราอาจจะต้องดูแลเพิ่มเติมหน่อยนะครับถามว่าทำไมไม่มีสนามหญ้านะครับบ้านหลังนี้มันติดอยู่กับพื้นที่ส่วนกลางนะครับเพราะฉะนั้นที่ถัดจากตัวบ้านไปเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับพื้นที่ที่เป็นสนามอยู่แล้วนะครับส่วนตรงนี้เองนะครับก็จะเป็นทางเดินนะครับที่อยู่ข้างบ้านนะครับเดินทะลุไปสวนด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับขวามือนี้ก็จะเป็นรั้วต้นไม้นะครับก็เป็นต้นไม้นะครับถ้าเกิดเราแต่งสวยๆก็จะสวยมากๆนะครับแล้วก็มีทางเดินนะครับประมาณสัก1.20 เมตรนะครับยาวไปถึงด้านหลังบ้านนะครับ นี่ผมพาไปให้ดูนะครับข้างหลังบ้านสุดท้ายนะครับผมขอสรุปนะครับบ้านหลังนี้อยู่หมู่บ้านศรีกาญจน์สรงประภา 13 นะครับแล้วก็อยู่ติดกับถนนเมนนะครับเป็นหลังมุมนะครับด้านข้างของตัวบ้านเนี่ยติดกับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะครับตัวบ้านเองตั้งอยู่บนที่ดิน 137 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยเนี่ยร่วมๆจะ300 ตารางเมตรนะครับประกอบด้วย4ห้องนอนนะครับ4ห้องน้ำ2ห้องครัวแล้วก็จอดรถได้ประมาณ 5-6 คันนะครับในมุมของอสังหา5ดาววันนี้พี่เปียกให้ตัวบ้านเนี่ยสภาพของบ้านนะครับที่พร้อมที่อยู่อาศัยอยู่ที่ 4.9 ดาวนะครับเราต้องมาเก็บเพิ่มเติมในส่วนของห้องครัวบ้างนะครับสำหรับทำเลที่ตั้งนะครับผมให้ 5 ดาวครับเป็นบ้านหลังมุมอยู่ถนนเมนขนาด 10 กว่าเมตรนะครับวิ่งตรงเข้ามาอย่างเดียวก็ถึงตัวบ้านแล้วนะครับถนนเส้นนี้นะครับของหมู่บ้านเนี่ยก็เชื่อมต่อกับถนนสรงประภาที่มีขนาด 6 เลนนะครับสามารถขึ้นทางด่วนตรงศรีสมานได้นะครับอยู่ใกล้กับดอนเมืองนะครับมีตลาดมีร้านค้า เดินทางสะดวกมากๆนะความคุ้มค่าคุ้มราคาผมให้ 5 ดาวครับ ถ้าเกิดเรามองจากตัวที่ดิน 137 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยร่วมๆ300 ตารางเมตรเนี่ยราคาที่เราเปิดขายในวันนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะฝากขายบ้านในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เราจะทำการรีวิวเป็นวิดีโอเพื่อเพิ่มช่องทางขายให้กับลูกค้าทำการตลาดแบบ 360 องศานะครับ ส่งไปยังกลุ่มลูกค้าเก่านะครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าใหม่ นักลงทุนพร้อมกับ Developer ด้วยนะครับ ก็เพิ่มโอกาสในช่องทางการขายโดยที่ไม่ได้เก็บค่าบริการเพิ่มเติม ท่านก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางที่เราขึ้นเอาไว้นี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดท่านชอบท่านใช่ก็ขอให้ท่านได้เป็นเจ้าของบ้าน คนที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามานัดเยี่ยมชมบ้านหลังจริง ๆนะครับ ได้ตามที่อยู่หรือว่าเบอร์ติดต่อที่เราให้ไว้นี้นะครับ เราต้องการให้ลูกค้าทุกคนมีความสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของใหม่เจ้าของเดิมนะครับ ฝั่งทั้งผู้ขายเองผู้ซื้อเอง หรือว่าผู้ฝากเช่าเอง หรือว่าผู้ที่ได้มาเช่าเองนะครับ ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตใช้ประโยชน์จากอสังหาทุกๆ ชิ้นที่เรานำเสนอนะครับ วันนี้ผมก็ขอจากลาแค่เพียงเท่านี้ ฝากให้ท่านได้กดไลค์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดอสังหาดีๆ ราคาโดนๆ จาก Winner Estate Plus แล้วก็อสังหา 5 ดาว อสังหาดีๆ ราคาโดนๆ วันนี้จากลากันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองตลอดไปครับ สวัสดีครับ